ครับสวัสดีครับ ผมมานพินกับ บล็อก feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้ อยู่ที่ จริงๆต้องบอกว่าคืนนี้นะฮะอยู่ที่ เมืองดาลัตนะครับ อันนี้มองจากมุมบนนะครับ กลางวันเขาขายเป็นตลาดสดกลางคืนมีขายของนะครับโดยเฉพาะช่วงสุด สัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะครับ ที่มีทั้งคนเวียดแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างประเทศมา อันนี้ด้านบนกลางคืนนะครับเขาจะวางของแบกระดินนะครับ ขายของนักท่องเที่ยวสังเกตการแต่งกายนะครับ อากาศหนาว แล้วก็ เครื่องใช้ที่มาขายนี่ก็จะเป็นพวกผ้าพันคอหมวกนะครับ ถุงมือครับ แล้วก็มีขนมร้อนๆทานกันนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงหน้าตลาดเลยครับ ตรงถนนใหญ่ครับ ครับ มีปิ้งย่างกันอร่อยมากนะครับ ลองไปทานนะร้อนๆแนะนำนะครับ ใครที่ไปเที่ยวดาลัดเนี่ย อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมาเดินตลาดกลางคืนกันนะครับเขาเรียกเจอแดมนะครับ เจอแดมดาลัดนะครับ จริงๆ ตรงนี้ยังไม่ถึงกับเป็นตลาดกลางคืนตลาดกลางคืนจะลงบันไดจากตรงนี้ไปหน่อยนะครับ ครับทั่วไปก็เป็นบรรยากาศนะครับ สาวๆก็ผ้าพันคอกันขนาดใหญ่ครับ ครับเที่ยวให้สนุกนะครับ จากเมืองดาลัดครับ